ทาดา ใครฉี่วะ Oh my god crewmate แกใช่ปะวะ imposter อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เราจะไปทำ quest ข้างบนก่อน โอเค ทิ้งขยะวันละนิดจิตแจ่มใส ไอเด็กแกรออะไรอะ แกรอฉันเหรอ ไม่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 สนิทอย่าสะกิดนิ้วเท้าเว้ย อย่านะเว้ย ไปดาวน์โหลดก่อน ไอแดงมันน่าสงสัยมากเลย หรือว่ามันจะแทงฉัน ไม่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  เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันจะลงไปข้างล่าง แล้วจะ ไอ้แดง ไม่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 โอ้ my god ฉันโดนแล้ว ฉันโดนแล้ว เอา ยังไม่โดน เดี๋ยวก่อนมีคนดูกล้อง เดี๋ยวขอโชว์นิดนึงนะคะ ผมอยู่กับไอ้แดงครับ ผมอยู่กับไอ้แดงครับเต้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 ชิจาโชกนชิจาโชกน quest มีอยู่ห้องแอดมินอะไอ้แดงฉันไปก่อนนะ ไปแล้วเฟยว้าชมพูชมพูชมพูบานใหญ่ เฮ้ย มันไปทำอะไรข้างล่างวะ ข้างล่างมี quest ด้วยเหรอ อาเบย อาเบย ชมพูหรือเปล่าวะ What?
จากสถานการณ์ทั้งหมดนี้ไอแดงได้หลักฐานมาว่า
ว่าจะไดวะ What? คืออย่างอ่ะ มีอะไรเหรอแดง ทำไม
เป็นเผยเหรอ
ไม่รู้ว่า เอ้า what? ไม่มีหลักฐานอะไรเลยโหวตแล้ว ไอแดงแกก็พูดมาแกอย่าเงียบ แกกดทำไม
เว้ย เว้ยตายแล้วกีด
<laughs> อยู่ดีก็โหวตเลยเหรอ แดง ด้วยหลักฐานทั้งหมดที่มี แกโดนไปเถอะนะ <laughs> หลักฐานเลยวะยังไม่มีใครตายเลยนะที่สำคัญแกกดทำไม ก่อนในเมื่อแกกดฉันก็อยากจะสังเวยชีวิตให้แกแล้วกันนะ โอ้จงโชคดี น้ำตาลบอกว่า
อะไรวะ <laughs> งงเตะเอางงเตะก็โหวตไปเอาเหลือเหลืองแล้วเอาเหลืองออก
What? ยังไม่มีใครออกนะครับ แล้วใครโหวตกูวะเนี่ย เพื่อ ฉันไม่ทำอะไรให้แกวะ เจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ ฉันจะไม่ทำอะไรเลย ฉันแค่แบบว่า question mark อ่ะ น้อยใจอ่ะ ไปทิ้งขยะแป๊บ นี่เพื่อนเพื่อนมาดูเร็ว เราทิ้งขยะ มันมีขยะออกนอกยานด้วยนะเว้ย ดูจิ What?
จากหลักฐานทั้งหมด สีดำได้บอกว่า
What ฉันเนี่ยแหละ What เกิดอะไรขึ้น เว้ยทำไมล่ะคะ เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ ขอสักนิดประโยคยาวๆหน่อย What happened เกิดอะไรขึ้นเหรอ คือเอาโหวตกันอีกแล้วดำฉันขอโทษนะ ฉันต้องโหวตแก ถึงฉันในแบบนี้ฉันจะไม่เจอแกก็ตามอ่ะ แต่แกพูดไม่รู้เฟื่องอ่ะ ดูสิมีแต่คนถามเผย ลาก่อนดำ
ฉันทำผิดอะไรอ่ะ ฉันก็แค่กดปุ่มอ่ะ แต่ฉันก็ไม่พิมพ์อะไรเลยอ่ะ
ฉันไม่ใช่ imposter ยังเหลืออีกหนึ่งคน นี่แล้วกดปุ่มไม่พูดอะไรนี่ <laughs> จะรู้เรื่องไปวันนี้ส่งกระแสจิตกันเหรอแก
ไอ้ส้มแกฆ่าฉัน
ไม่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 ไอ้ดำไม่ได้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  คนอื่นเขาก็โหวตแกว่าแกกดปุ่มบ้าอะไรก็แกไม่พูดเนี่ยเฮ้ยนะ ไอ้ขาว ชมพู ชมพูดูกล้องว่ะ จะฆ่าเราปะวะ ดูนิดนึง อ๋อ ขาวกับม่วงมาพอดีเว้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ขาวนี่มันแกมีพิรุธมาก แกชอบมาแบบยืนตามซอกกำแพงแกเป็นจิ้งจกเหรอ <laughs> คืออะไรวะเนี่ย อ่ะ ไปไปไปเราไปทำ quest ต่อ คือถ้ามันเกิดเรื่องอะไรกับ ไอ้ม่วง ชมพู ขาว ก็จะเป็นเพราะพวกแกนะเว้ย แล้ว what ไอ้ขาว แกมาได้ไงวะ ไอ้ขาว แกเป็นปะเนี่ย แกเป็นหรือเปล่า
ไม่ ฉันไม่ได้เป็น
นี่เราเพ่งกระแสจิตกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย มองกันอยู่ ไอ้ขาวแกเป็นหรือเปล่า
ไม่ ฉันไม่ได้เป็น แล้วนายอ่ะ นายจะทำอะไร โดดท่อเหรอ
เอาปะล่ะ ถ้าแกไป What มีคนมา เดี๋ยวก่อน พวกแกสองคนเป็นหรือเปล่าเนี่ย คือฉันไม่รู้ แล้วฉันก็ไปแล้ว <laughs> คือฉันไม่อยากจะยุ่ง พวกแกสองคนเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ไปแล้วเฟ้ย หนีก่อน อันนี้โอ้ยขาวตามขาวตาม ตรงนี้มี quest ว่า เดี๋ยวก่อน What ใครออกไปอ่ะ ใครออก ขาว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 
ไอ้ส้มแกเป็นอะไรไป
ไม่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  ถ้าแกตามตื้อขนาดนี้แกให้แม่มาขอก่อน แล้วฉันจะสมยอม What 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 ไม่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 ไอ้ขาวยังไม่ตามมาทำ quest ก่อนเว้ย โอเค เรียบร้อย ไอ้ขาวมาแล้ว แล้วเพื่อนเราก็หลุดกันเป็นแถบ นี่พวกแกออกกันเป็นแถบขนาดนี้นี่แกอยากเล่นจริงปะเนี่ย What <laughs> ไอ้ขาว ฉันอยู่กับแกตลอดอะแล้วก็ไม่ทำอะไรแกอะเพราะฉะนั้นอะเราสองคนอะน่าจะบริสุทธิ์เฟ้ย
อือหือผุดผ่องเลยไหมแก
เอออย่าลืมให้แม่มาขอนะแกเอ้ย
What จากหลักฐานทั้งหมด สีขาวได้บอกว่า
ว่าจะไหนอะแกพูดนะ แกกดแล้วต้องพูดนะ ฉันขอร้องนะ What happened เกิดอะไรขึ้น
สีน้ำตาล ฉันคิดว่านะ
เสียมตาเหรอเพื่อน แกรู้ได้ไงวะ โอเค
ทำไมชมพูมันง่ายจังเลยอ่ะ What? งั้นก็
I touch you แล้วกันนะครับ
ไม่นะ ไม่ใช่ฉันนะ ทำไมไอ้ขาวทำอย่างนี้ทำไมมาโบยให้ฉันอะ คือฉันเห็นแกแปลกๆอะฉันก็ต้องโหวตสิวะ
เอาก็เอาว่าเชื่อซะหน่อย เพราะไอ้ขาวมันก็อยู่กับเราอะมันไม่ได้ฆ่าเรา ถ้ามันผิดแสดงว่ามันก็ต้องเลี้ยงเราไป ใช่ไหม น้ำตาล
ไม่ รางไม่ดีอีกแล้ว
ไม่ใช่ imposter พวกแกสองคนนี่แหละ <laughs> พวกแกฉันรอกดปุ่มอยู่นะ ไม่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 เราไม่ได้สนิทขนาดนั้นชมพู ไม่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  อย่า
ยืนคนละมุมเลย
แสดงความบริสุทธิ์ใจเดี๋ยวนี้ ฮะ ฉันขอกดเลย
จากหลักฐานทั้งหมดนี้ คุณส้มมีอะไรจะบอกคะ ขอบคุณมากครับสำหรับการให้เกียรติผม คือ ผมอยากจะบอกก่อนนะครับว่า ไอ้ขาว
แกโม่นี่หว่า แกไม่เห็นเหรอน้ำตาน่ะ ต้องน้ำตาเคอบินละล่องล่องลอยอยู่ในอวกาศอย่างนั้นน่ะเฮ้อ
คือฉันไม่รู้ ฉันขอโทษ แล้วแกคิดว่าใครอะ
ไอ้ขาว แกนะ แกนะแก
งั้นถ้าไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่น้ำตาลก็ต้องเป็นแกแหละ ไอ้ส้ม
เฮ้ย ทำไมมาเป็นฉันได้ไงวะเนี่ยฮะสรุปเป็นใครคะเนี่ย ชมพูไม่รู้เรื่องเลย เอาแบบนี้นะ ฉันขอถามพวกแกสักหนึ่งประโยค ใครฆ่าประเสริฐ
แกไง
What? นี่มันคนไทย แต่ฉันว่านะ ชมพู ไอ้ขาว ไอ้ขาว ทำไมแกไม่ตอบชมพู เห็นทนท่ออยู่แกกับฉันเดินติดกันอย่างกับเป็นคู่แฝดอินจันอะทำไมอะทำไมแกไม่ตอบชมพู แกไม่ไว้ใจฉันเหรอ คือถ้าฉันจะฆ่าแก ฉันฆ่าแกไปนานแล้ว ไอ้ขาว โอ้ย โอ้เดี๋ยวจะชมพูชมพูไม่ แล้วนี่ฉันก็กดปุ่มไปได้แล้วใช่ไหมแก แกก็กดไปได้เพราะแกกดไปแล้ว ใช่ไหม และคนที่กดได้ก็เหลือแต่ชมพู ไอ้ขาว <laughs> จุ๊บสิครับงานนี้คือถ้าจะมีคนตายดูสิปุ่มมันก็ไม่ได้ ก็ต้องเป็นไอ้ขาวนะครับ แกต้องตาย ฉันจะไม่ตาย ว่าไงครับ ไม่นะ ไม่
น้ำตาจะไหลเมื่อเห็นปุ่มกดไม่ได้
จะฟ้องแม่จะฟ้องแม่ไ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 ม่ ชมพูไม่เอาอยู่แบบนี้ โอ้อย่าสนิทกับผมสิครับ ถ้าอยากสนิทให้แม่มาขอก่อนนะ เดี๋ยวผิดผีผิดผี ชอบก็ให้แม่มาขอ อย่ารอคอยปาดคอยแน่ ปาดให้เขาก่อนแน่ พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน คือแบบว่า คือแบบ ค่ายขาวเลยครับ ค่ายขาวเลย <laughs> เห็นปุ่มแล้วหัวใจจะสลายเจ้ย เอาไงครับ อยู่คนละมุมเลย ชมพูไอ้ขาวก่อน ไม่ค่ะ หนูอยากได้พี่ส้มไม่ ไอ้ขาวก่อน ยังไม่ได้ขอเลย เดี๋ยวผิดผี เดี๋ยวตบเลยนะ เดี๋ยวตบเลยนะ ไม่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 เอาไอ้ขาวดิ ไอ้ขาวมันเป็นคนนิ่ง ชอบคนนิ่งๆ ไม่ใช่หรอ อย่าเอาคนที่แบบว่าแรดอย่างพี่อะ <laughs> ได้ไหมอะขอร้อง ไม่นะ เดี๋ยวกัดนะเว้ยเดี๋ยวกัดนะเว้ย นุ่นฆ่าไอ้ขาว นั่นเหรอคะ หนูอยากฆ่าพี่อะค่ะ ไม่ <laughs> ไม่ ไอ้ขาวจะนิ่งทำไมเนี่ยเก่ง
ฉันหมดคำพูดแล้ว
<laughs> ไม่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 อย่าเหยียบนิ้วเท้า
อย่าเหยียบนิ้วเท้าผมครับ ไม่ดีครับ
อ้าว
ปาดเรียบร้อย
ขอแสดงความเสียใจด้วยอย่างสุดซึ้ง ไอ้ขาวทำไมแกเลือกฉัน ทำไมไม่เลือกชมพู
ตอนแรกนะ ฉันกะจะเลือกชมพูแล้ว แต่เผอิญแกถามว่าใครฆ่าประเสริฐ
กูเลยเปลี่ยนใจ
กดไลค์ กดแชร์ กระโดดทุบ Subscribe ด้วยล่ะ
<laughs> อย่าลืม นี่ ข้างบนอะ กระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ ไปแล้ว